เมื่อสิบปีที่แล้วดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือคนพิการ ในวันนั้นคนพิการได้รับรถสามล้อโยก ดิฉันเห็นเขาดีใจมากค่ะ ทำให้ดิฉันรู้สึกสงสารและอยากช่วยเหลือ จึงได้เดินเข้าไปพูดคุยกับเขา เขาได้ระบายถึงความทุกข์ใจ หลังจากที่เขาเกิดอุบัติเหตุ ต้องสูญเสียขา จากคนที่เคยเป็นหัวหน้าครอบครัว เคยออกไปทำงาน แต่วันนี้กลายเป็นต้องให้ครอบครัวดูแลเขา เป็นภาระของครอบครัว เขาต้องเผชิญกับความเครียด ท้อแท้ใจ และความสิ้นหวัง ชีวิตที่โดดเดี่ยว ที่ต้องอยู่แต่ตามลำพังคนเดียว โดยไม่มีใครเข้าใจเขา และวันนี้เขาดีใจมากค่ะ ที่ได้รับรถสามล้อโยก เขาอยากมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง อยากออกไปหาซื้ออาหารด้วยตัวเอง อยากออกไปพบปะผู้คน ได้พูดคุยกับคนนอกบ้าน ได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้าน เขาไม่ต้องการที่จะอยู่บ้านที่มันเหงาและว้าเหว่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของพันธกิจสามล้อโยกเพื่อคนพิการ คนพิการส่วนใหญ่เกิดจากอุบัติเหตุและความเจ็บป่วยที่รุนแรงจนต้องถูกตัดขา บางคนก็เป็นตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่น แต่พวกเขาก็ยังต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะต้องดูแลตัวเองและเลี้ยงดูตัวเอง เขายังคงต้องการที่จะทำงาน อยากมีรายได้ แม้ว่าการทำงานของเขาจะเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้แลกมากับรายได้เพียงเล็กๆน้อยๆ มาเป็นค่าอาหาร ค่าเช่าบ้าน และวันนี้หากเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเขา มอบสิ่งดีๆให้กับเขา สิ่งเล็กน้อยสำหรับเราที่จะมอบให้เขา สามารถเปลี่ยนแปลงความยิ่งใหญ่ในชีวิตเขาได้นะคะ